ก็วันนี้มาในฐานะพยานครับก็เอาข้อมูลต่างๆที่เรามีเราก็รวมข้อมูลทุกอย่างที่ครบถ้วนที่สุดนะครับเพื่อที่เอามาส่งให้กับเจ้าที่พนักงานครับ
เบื้องต้นเรามั่นใจในหลักฐานของเรา
คือตัวเองผมมั่นใจอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าผมมั่นใจนะครับในความยุติธรรมของระบบแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผมก็มั่นใจในตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยมีเส้นทางทุกอย่างเอกสารทุกอย่างสัญญาการซื้อขายการจ้างงานและอย่างที่ผมบอกในคลิปที่เคย ลงไปว่าตัวผมเองเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านแยกว่า มันมี2เรื่องคือเรื่องที่เป็นข่าวที่ประชาชนสนใจเนี่ยนั่นคือเส้นทางที่ไปอยู่ในวงแชร์คือตัวผมเองไม่เคยอยู่ในวงนั้น
ฮะ
แล้วก็ไม่มีชื่อที่จะไปอยู่ในเส้นทางนั้นแต่ตัวผมเองดันไปมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงในการโอนเงินมาก็คือบริษัททำเกมของผม
ฮะ
ซึ่ง คุณอภิรักษ์เนี่ยเขามาจ้างงานบริษัทผม เราก็มีการผลิตเกมไปให้เขาจริงมันก็เลยมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงกันมีแค่นี้เองครับ
อย่างในวันนี้
สิ่งที่เราชี้แจงไปวันนี้ค่ะเราชี้แจงเรื่องอะไรบ้างเรา
ก็เนี่ยแหละครับที่อธิบายให้ฟังเนี่ยแหละครับ
อย่างพี่ฟิล์มเอาเอกสารสำคัญอะไรมายื่นไหมครับสัญญาต่าง
สัญญาใช่สัญญาใช่สัญญาว่าจ้าง
สัญญาว่าจ้าง ซึ่งระบุว่าจ้างทำอะไรบ้างนะนอกจากเขียนเกมแล้วอะ
ก็เกมอย่างเดียวครับมีเกมอย่างเดียวเลยใช่
ในมูล ราคาคือ
ๆหกล้านนี่คือเกมอย่างเดียวใช่ไหม
เอาไม่ครับคือวอลลุ่มของเงินมันมากกว่านั้นแต่ว่าในส่วนอื่นเนี่ยเขาโอนให้บริษัทผมแต่ว่ามันมีอยู่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่โอนมาให้ที่ผม
อ๋อโอนตรง
เพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมทวงถามไปเยอะมากแล้วผมก็ตามไปเยอะมากเพราะว่าติดต่อเจ้าตัวไม่ได้เพราะตอนนั้นมันเหมือนกับช่วงที่เขาเริ่มหายครับคือผมก็บอกว่าเฮ้ยผมทำไปแล้วผมลงทุนไปแล้วนะผมขาดทุนเยอะมากคือคุณหายแบบนี้ไม่ได้พอตามไปที่พนักงานเขาก็เลยตามมาได้ทางเจ้าตัวก็เลยบอกว่าเพื่อความสะดวกเดี๋ยวโอนให้พี่เลยเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของบริษัทอยู่แล้วมีแค่นี้เอง
อย่างเนี้ยแนวโน้มวันนี้คือทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้างครับว่าหลังจากนี้จะต้องยังไงต่อหรืออะไรเงี้ยฮะ
ครับ คือก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ให้เวลากับท่าน
อ่า
แล้วก็เอาเอกสารทุกอย่างที่ผมส่งให้ผมส่งไปเยอะมากเอาไปตรวจสอบทุกอย่างในข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อืม
ในส่วนของยอดเงินที่โอนนะคะเข้าบริษัทเท่าไหร่เข้าฟิล์มเท่าไหร่แล้วยอดจ้างว่าจ้างทั้งหมดเท่าไหร่
มีแค่นี้ จริงๆในมูลค่าผมชี้แจงหมดละคือเราไม่อยากชี้แจงเพิ่มเพราะว่ามันเยอะแล้วมันนานรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆครับเพราะว่าทุกอย่างที่มันมาเกี่ยวโยงกันเนี่ยเราเอา statement เอาสัญญาคู่เทียบนะครับแล้วก็มาคู่เทียบว่ามันเกี่ยวโยงกันยังไงชี้แจงหมดครบทุกประเด็นครับ
หลังจากวันนี้เขานัดอีกไหมฮะว่าจะต้องมาวันไหน
มีนัด
ยังต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ครับแต่ตัวผมเองผมมั่นใจอยู่แล้วครับ
อะไร
อย่างความรู้สึก
เพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับเส้นทางนั้นเลย
ครับความรู้สึกวันนี้พอได้มาพบเจ้าหน้าที่แล้วมันรู้สึกโอเคขึ้นไหมหรือว่า
คือผมก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าผมก็เตรียมเอกสารมาแล้วก็มาตรงตามเวลาเป๊ะทุกอย่างแต่ว่าพอเจอเจ้าที่ผมก็ยิ่งสบายใจนะเพราะผมก็
มันสบายใจขึ้นไหม
อืม
ยิ่งรู้สึกว่าระบบของเราก็ดีอะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ความซื่อตรง นะครับก็คือเราก็มาชี้แจงทุกอย่างครบถ้วนหมดละก็อยู่ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านให้พิจารณาต่อ
อย่างในช่วงตอนแรกที่มีข่าวออกมามันกระทบอะไรกับพี่ฟิล์มบ้างไหมครับ
กระทบอยู่แล้ว
เออยังไงบ้าง
เราก็มาอยู่ในแวดวงการเมืองใช่ไหมมันก็กระทบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่โชคดีที่ผู้ใหญ่ทุกๆคนก็เมตตาแล้วก็มั่นใจในตัวผมเองผมก็มั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยากจะส่งต่อไปถึงแฟนๆทุกๆคนว่าก็มั่นใจในตัวฟิล์มไม่ผิดหวังแน่นอน
อย่างทุกวันนี้มันยังกระทบอยู่ไหมยังมีคนมาถามอยู่ไหมว่าไม่เข้าใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหม
คือหลังจากผมออกคลิปไปก็เงียบแล้วนะก็ไม่มีอะไรเพราะว่าคือมันต้องอย่างนี้คือมันต้องวิเคราะห์กันนะว่าผมไม่ได้ไปเกี่ยวโยงกับเส้นทางนั้นไง
อ๋อ เออ
คือถ้าผมไปเกี่ยวโยงกับเส้นทางที่เขามีวงแชร์กันเนี่ยผมอาจจะเสียวหรืออะไรเงี้ยเพราะมันก็ขึ้นเขาเรียกว่าเครือข่ายชักชวนอะไรใช่ไหมแต่ตัวเองมันคนละทางกันแต่แค่ว่ามันดันเป็นบริษัทของ
ครับ
คนที่เป็นคดีพอดี
อ่า
มันก็เลยมาซวยที่ผมแค่นี้
แสดงว่าหลักฐาน
ใช่ครับ